មកឃើញលេខណាចេញលេខណាត្រូវបានជួលបនជួលនេះเด้อ หรือตา สมาនឹងប្រាប់អីក៏អុយស្ដាប់ប្រាប់អីក៏អុយលឺអុយក្បីលបឺលឺសាពីឈ្មោះបោះសំលេង សាធុចាសង្សេ
บอก โชคบอกลาภลูกแน่วันที่16นี่สามโตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ปู่หลวงตา 56
หลวงตา 56
ไหนเอาไประบบ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เบิงเบิง เบิงถ้าคอยไม่เห็นหยังนี่
มาขอโชคนะคนตกน้ำครับ
มาขอโชคกับคนตกน้ำเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามว่าเราจะได้ตัวเลขตัวใดนะครับคืนนี้เนาะนะครับ
มีพระอาจารย์ชื่อดังด้วยนะมาวันนี้
พระอาจารย์ท่าน
ชื่อดัง
ท่านเคยเอาได้สามตัวมาแล้วบ่อยมากและทีนี้ เราก็ <coughs> ได้ข่าวว่าท่าน จะมาเอาเลยเดินทางกันมา
ครับถึงถนนหนทางมันจะ
ผมเห็นแต่ถนนผมเห็นแต่ถนนผมก็ท้อแล้วด้วยนี่ แต่ว่าต้องสู้เพราะว่า อาจารย์
แม่นมาก
แม่น อ่ะไปครับผม
ไปกันเลยไกลสีฮอดแล้วครับข้างหน้านี่แหละครับผม ยายสิไปใส่นี่ ฮะ ไปเอาโศกลาบบ่ โอ้ เดี๋ยวถ่ายผมแน่ เดี๋ยวถ่ายผมแน่ ผมไปบ่ได้ได้นี่ ฮะ ขาบ่ดี ยายสิไปเอาโศกลาบหม่องใด บ่ เพิ่นว่าถือคักบ่ตอนนั้น โอ้ อยู่น้ำปลานี่บ่ ว้ายว้ายว้าย
อยู่อันนั้น
ฮะยายเป็นจังได
ตกน้ำตายบ่
เพิ่นตกน้ำตาย โอ้ ตกอยู่ในห้วยนี่บ่
ยายก็เคยเห็นดอก
บ่เลยสิไปขอโชคกับเพิ่น ไปคุณผู้ชมไปกับผมเด้อ อ่ะ โอ้มันเป็นป่าได้นี่ยาย
เป็นป่า
ฮะ
เป็นป่า
มันป่า ใครเข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์สิ่งที่สำคัญครับ กดติดตามหมื่นหมื่นหมื่นเป็นห่วยครับผม หมื่นแห้งหมื่นแห้ง หมื่นแห้ง โอ้ยายตรงนี้ห่วยตัวนี้ ฮะ โมเมนต์มีป้าหลายคักติ ยายยังยางดีๆเด้อ
ยายก็ยางบดนัดน้ำเด้อ
โอ้ยขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นเนาะ ใครเข้ามาแล้วลำบากคักเด้อพี่น้อง นี่ เพื่อจะได้เลขแต่ละโตให้พี่น้อง ให้กับเอฟซี เพิ่นบอกว่าเที่ยวนี้ขอสามตัวตรงๆ ขอสามตัวแม่นๆ เอาได้หกตัวพร้อมบ่ยาย ขอหกตัวพร้อมคือรางวัลที่ 1 นะครับ อ่ะ ถึงจะลำบากขนาดไหนก็สู้ สู้ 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 สู้
สู้ สู้ สู้
เออ สู้ สู้
ขากลับเด้อ มืดๆ
บัดขากลับมืดๆ ได้บัดเทื่อนี้ ไผก็เป็นไผล่ะ อ่ะ สู้ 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 มาเอาเลขหกโต หกโต ยายบอกว่าขอหกโต เออ
เออ โอ้ย บัดนี้ขากลับเด้อ บัดนี้มืดๆ ตกกันแค่
ขากลับ นั่นไงปลา
โอ้ นี่ปลา ปลา ปลายาย นี่ ตัวบักใหญ่เลย ปลาค่อ
ปลาค่อ
เอาดอก
ต้องเอาดอก ปล่อยลงไป
เออ สั่นก็บ่มาไปเลยเนาะ
เออ
นี่แหละ จังบอกว่าให้มาแต่เว็นเนาะยายเนาะ เพราะว่าทางมันลำบากเนาะ
มันลำบาก
โอ้ ไฟก็ไม่มีมา
ไฟก็บ่มี บัดนี้เสร็จเลยบัดนี้
เสร็จเลย
ปลาบ่ขึ้นวะนี่ ต้องขึ้นเลยเนาะ
มันอยู่ตรงๆ เนาะ
อ่ะ สู้ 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 สู้
เนาะ
ยาย เป็นจังได๋ ไปได้บ่นี่ โอ้ ไปขอโชค สมัครคักแท้น้อยเนาะ ยายกระโดดข้ามไปแล้ว โอ้
มาโทษละหดล่ะ
ยายค่อยๆ ไปเด้อ เดี๋ยวระวังหนามเด้อ
ใจมากอีหลีว่ะ
ห่วย ถ้าบ่ได้สามโตงวดนี่บ่ยอมเด้ยาย
เลยนี่ ถ้าสามโตบ่เข้า
ฮะ
พอหรือยัง
ฮะ ถ้าบ่ได้สามโตหกโตบ่ยอมเด้นี่
มันสิค่ำก่อน
มันสิค่ำ มันสิค่ำ มันสิมืด
มันบ่ง่ายเด้อท่านผู้ชม คนที่ได้เลข แต่ว่ายายเนี่ยเราใจมาก
ยายระวังไม้ไผ่เด้อข้างหน้าน่ะ
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
เออ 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 เออ
โอ้โห
โอ้ คนสุรินทร์
โอ้
ว่าจะเอาอยู่หรอกวะ
ไหนล่ะ
ฮะ
ได้อีก โอ้ย ลงไปห้อง
พูดลงทางใต้ล่ะบัดเทื่อนี่
แล้วบัดนี้
คักบ่ล่ะ
บ่ว่าเด้อ
ยายค่อยๆ ลง
จับ
โอ้ มืดแท้บ่ข้างใน
ว่าบัดนี้
เออ มุดไป
คือเอาไก่แท้เหรอ มันสิออกได้บ่ล่ะ ขาออกน่ะ ไฟก็บ่ได้เอามา
เออ มีแต่คนขาบ่
ไปได้บ่ ได้ เอา ลุย
สู้ มันสิค่ำก่อน
มันสิค่ำ
ค่ำแล้วล่ะนี่
ยายโลมบ่ มันโลมบ่ เออ โอ้ มุดเข้ามา เออ เอา เอา ไป ล้ม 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 ล้มหนึ่งคนครับ ล้มหนึ่งคนครับผม
นี่แหละ
ล้มแล้วครับผม
นี่แหละ เขาเรียกว่าไม่
มา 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 ล้ม โอ้ย
ลื่น ระวังลื่นนั่นน่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆ ไปครับผม
ไว้ คือสิไปเลิกไปเรื่อยแท้ล่ะ
ปู่ 65 เดินไปข้างในละ
ปู่ 65
ปู่ 65
เลขปู่ 65 ครับ
ตา 56 บ่
65 หรือ 56 ครับ
ยายกระโดด ยาย
ยายตกลม ยาย ตกลม ตกลม
โอ้ย ยาย
ฮะ
ลื่นนะพี่ทู
ยายมานี่ ผมสิจับแขน
จับมือยายเนี่ย
อ่ะ มื่น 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 ค่อยๆ ขึ้น
มื่นเด้อ มื่นเด้อ
มื่น ค่อยๆ ไปยาย
ทำได้นี่ ผู้เฒ่าล้มเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลย
อุ้มเด้อ
ค่อยๆ ค่อยๆ
ขากลับนี่ต้อง
ฮอดแล้วบ่
นี่เด้ยาย
ขากลับบ่มีไฟยาก
โอ้ย ยายเนาะ
ยายเป็นจังได๋ ขอให้ได้จักโต เออ ขอให้ได้สามโต โอ้ย ปลาคือปลาลึกคักแท้ มืดก็มืดบัดเทื่อนี้พี่น้อง โอ้ ทางใดครับผม
มาแต่เที่ยง
มาแต่เที่ยงพอดีเนาะ ซ้ำนี่ให้แล้วเนาะยายเนาะ ขากลับยายจะกลับได้ไหม คลานไปให้ฮอด สู้ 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 โอ้ นี่มาเจอจอมปลวก จอมปลวก จอมปลวกกันนี่ นี่ ย่างมาพ้อจอมปลวกไป เอาไปต่อ ไปต่อครับ
เอ้ย นี่ลูกบ่ได้มาลบหลู่ดอก ลูกมาขอโชคขอลาภ ขอให้ลูกสามโตเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง มาแต่ไกล ลูกหลานก็ทุกข์ยากปากหมองนี่มาขออาศัยอันเจ้าที่เจ้าทางนั่นล่ะ บอกโชคบอกลาภลูกแน่ วันที่ 16 นี่สามโตเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
พุทธเทวดาก็ได้
<laughs>
เออ
56
ว่าเอ้ยอยู่
เขามานี่เขามานี่แล้วคนบ่เคยเข้ามันของศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่แหละ
กับเพิ่นบอกคำ
ลูกหลานบ่เคยมาเนาะ
เบะยึกเปรียดเลยยาย
ยายแม่เลย
เหงื่อแตก
เหงื่อแตก
ยายเหงื่อแตก
เพิ่นจะได้สิเอาสามตัวสิเอาสองตัว
เฮ้ยเอาสามโต้แล้วเนาะ
เอาสามตัวเลยเนาะ
มาหอดไก่ไปนี่
มาไกลป่ะนี่
บุกปลาเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ปลาเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ขอสามตัวเลย
ต้องได้สามตัวเด้อว่างั้น
แป้งดิ
ต้องได้สามตัว
แป้งไม่ได้เอามา
เนี่ยจะได้หยังท่า
เศร้านะ
บ่มีครับ
เอ้าตัวนั้นตัวสำคัญมัน
เนาะแล้วยังท่า
โทรบอกตาสนิทเลยตัวว่า
ได้ ติดแป้งมาไหม
เพชรมีไหมเออมี
อ่ะยังมีแสดงว่ายังมี
เออดีนะที่
นี่อันนี้แบบภาพภาษามา
เออสำเร็จเหลือเฟือเลยเขาจะยังให้คนขาว
แต่บ่มีเลยคุณก็ยางงามคือกันแล้วเนาะ
บาทบาทเด้อเราโอ้ถ้าคุ้มค่ะเบ็ดมือ
จอมปลวกน้ำเด้อ
ทางเอามีดมาทางป่านะ
ใช้มี
ยายไปตัดต้นไม้นั่งยายโอ้สงสารยายยาย
นั่งโลด
นั่งลงนั่งลง
นั่งก็ได้แล้วแต่ถนัดใจห่อนหลายเดี๋ยวลูกตาเฮ็ดบ่ถูก
ค่อยๆใจเย็นใช่ป่ะผู้มาคนเดียว
โอ้หมองนั่งหมองแห้ง
ปูปูหยังก่อน
ปู่หลวงตา56
หลวงตา56
ไหนเอาไประบบ
การละครั้งแม่นนะ
แม่นแห้ง
แม่นจนได้ฉายาหลวงตา
หลวงตา56
56แสดงว่าเลขงวดนั้นออก56
เต็มเต็ม
แม่น
หลวงตา56
อืม
ทาก่อนครับทาก่อน
ในป่าลึก
เอ็มร้อยเจ้ากว่า
นะครับอย่างนั้นน้อยยายเนาะ
จุดเทียนตั้งนี่ก็ได้
อ่ะซอยกันอธิษฐาน จุดเทียนปักลงแถวๆนี่แหละอ่ะเทิงๆนี่แหละเออนั่นละสาธุ สาธุ
มันบ่อยู่ดอกยายเสียบสิดิ
ให้ลูกให้หลานได้สามตัว
หลวงตา สาธุ สาธุ
มาก็ลำบากนะ ขากลับนี่เป็นยังไง เป็นไงยังบ่ฮู้นะครับ
ดลศรี ขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีจริง ถึง 16 ชั้นฟ้าจุฬาลัย ตลอดทั้งภูเขาเหล่ากา ภูมิสัตว์วัดวาอาราม ที่มีอยู่ภูมิเปื้อภูมิวา ภูมิเสาะภูมิแตร ขโมยตายห้อง จองกองเงือบ ตราไตรเกินจุย สถิตสถานน้องเดิมนี่ แล้วก็น้องทูบตีนนี่ โอยมัวจูล โอยมัวเคย เลขนาติง เลขนาเตรา บานจูลบอนจูลนี่เด้อ เด้อตา อาตมาនឹងប្រាប់អីក៏អុយស្ដាប់ ប្រាប់អីក៏អុយឮ អុយក្បីល្បឺឮសា ពីឈ្មោះបោះសំលេង สาธุจ้ะ
สาธุ สาธุ ให้อาจารย์เพิ่นกำลังเฉือน
สังฆาบารมีสัมปันโน
จะมาสะกดวิญญาณครับ สะกดวิญญาณ เรียกให้เพิ่นมานะครับ น่าจะเป็นการทาแป้งเนาะนะครับ
ใช่ละ ปิดเมืองใดละมาเบ็ดไฟ
ดูกัน
จุ่มนมผักสาเด้อตา
โอ้ เอ็มร้อย หลวงตา
เอ็มร้อย สามมาเกิดตีจับตรบมือสันได้นำบัตรผัก ผู้ใดสิ
โอ้ย เราใบตู้แต่น้ำบาน
ใบตู้ บุญตู้ ประมุยตู้ นี่ ตึกผัก
ใส่แล้วก็ปิดจังได้ผู้ชาย ต้องปิดหรอก
ว่างแถวๆ นั่นแหละ บ่ปิดก็ว่างลงแถวๆ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ มันส่องต่ำๆ อยู่หั่นนะ
จูที่ยังตก
เพิ่นกิน เพิ่นกิน
ตัวเองอยู่
เพิ่นกินล่ะ
กินแล้วเราก็เอาไปไว้
หิวแฮงเนาะ
ตายโหงเด้
เขาหิวแฮง
เดี๋ยวนี้
เกือบแล้ว สั่นแฮงๆ ไปเรื่อยๆ นะ พระกับพ่อพระคือกันแหละ กันสั่นแฮงมันข่มหัวเจ้าของ จ้ะ ผีใส่โหง
ไฟ
ไปเช็ค
ชัดเลย
ชัดเจน
ชัดเลย ชัดมาก
ชัดเลยนะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นแล้วนี่
ชัดเจน ชัดเจน
ชัด ใครเห็นเหมือนผม
เห็นแล้วนะครับ ชัดเจนมาก เดี๋ยวพระอาจารย์จะเขียนมาให้
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สห
เห็นไปแล้ว
เอหิตัง มะมะ เอหิ
ตาท่านพาเอาแบบ พิธีโบราณนะครับ
ผมเห็น 76 ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน แอดว่าเห็นเป็น 7 นะ
เห็นเป็นตัวไหนพิมพ์บอกด้วยครับ ชัดไหม
เห็นอยู่
อย่าให้ตั๋วกันเด้อ
เอาตรงๆ เลย
เอาตรงๆ เลย
ปากกาเบิ่ง
เอาสายตาพระอาจารย์
ปากกากับสมุดเนาะ
ปากกากับสมุดสิเขียนให้เลย
อันนี้
เขียนเลยครับผม
เขียนเลย คือมาบ่ได้เก็บไปหนาเลย
บ่ได้เก็บเลย เขียนชัดๆ เลย
อ่ะ หลวงตา
เอา เขียน เขียน
มือแอดไม่นิ่งนะครับท่านผู้ชม
หลวงตา 56 นะครับ ตอนนี้กำลังจะเขียนให้แล้ว ได้ตัวเลขแล้ว ตาเห็นแล้ว มือตุก
เขียนลง
เขียนเอา
เขียนเอา
ใครเขียน อ่ะ ยายเขียนเลย ยาย
ลง
เอา
เร็วเร็วเร็ว
ตัวไหนครับ เขียน ตัวไหน
เขียนลงไป 77
77 ข่าวเขียน
27
27
27
77 27
ข่าวเขียนว่า 77 กับ 27
พระอาจารย์ว่า 77 กับ 27 นะครับ
มาก่อน
บัง บัง
เดี๋ยวนั่ง พากันนั่งเงียบๆ แป๊บหนึ่ง
นั่งเงียบๆ
ตัวน้อย มันน้อยโพดบ่โยม
จ้ะ
แม่นครับ
เอามาขีด บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง แต่เห็นชัดแม่นบ่ครับ
บ่ อันมองถากเอาไหม ถากน้อยโพดบ่
เห็นเลขชัดบ่ครับ
ก็ชัดว่าซั่นเถาะ
ชัดแฮงว่าซั่นเถาะ
แม่น
เงียบๆ ก่อนนิดนึง
เงียบๆ นะครับ
สินั่งเอาสามตัวครับ
เงียบเงียบ
บ่
ลืมยังวะ หึ จังบ่เข้ามาวะ ยืนอยู่ในกุฏิแถวสะนะโมอยู่ เด็กน้อยก็มีที่นี่
เด็กน้อยก็มี
ขนมบ่คือยาย
ขนม
ขนมใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ใส่เลยเนาะ
นมก็มีเลย นมก็มี น้ำส้ม
แถมน้ำส้มอีก
แถมน้ำส้ม
ตรเบอร์ตรเลขซะเด้อ น้ำมือยมอ้อยซะเนี่ย อาตุยอาทมตราแตรกมาเพาะเดี๋ยวโต
นี่น้ำแดงก็มี น้ำแดง
เจ้าแม่ตะเคียนเราก็ฟังอยู่ แต่เราบ่มานำดอก สาธุ สาธุ เด้อ คนหนึ่งเติบหนึ่ง มันจูนคุณโมคุณเอ็น คุณโดนคุณตาคุณภูมิเจ้าแตรน เป็นโมเลขนี่โอเคเด้อ หมดมานี่ผมนี่ อันเดียวเคยมันก็มันเตือนบันเสียบ มันเตือนบันจับ มันเตือนบันจอง มันเตือนบันลองไอ้เต้ คือจังเห็นเลข 7 ตัวเดียวว่ะ ละโยม
ฮะ 7 หลายคักบ่ครับ
7 ใหญ่ซ้ำไหม ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง 7 ใหญ่
7 แล้วก็เลข 0 ทางหลังเลข 7 เห็นบ่โยม เห็นก็เบิ่งเอาเด้อ
เห็นอยู่ค่ะ เห็นเลข 7 อยู่
เอิ้นมาถามมันครับพระอาจารย์ เอิ้นเพิ่นมาถาม
เพิ่นบอกแล้ว เอิ้นถามเพิ่น เพิ่นก็บอกอันนั้นจี
เพิ่นบอกมาแล้ว
63
63
63
ทางหลังเลข 7 ทางใต้เลข 7 นั่นแหละ เขียนจังไดวะ สิถืกให้โยมวะ
เอาเน้นๆ เลยครับ
จังใดก็ได้มาหาแล้วก็ให้ถืกสามโตนะ
เอาขอสามตัวเน้นๆ เลยครับผม
จังใดก็ได้มาหาแล้วเนาะ
เอาไปอีก เอาเด้อ ขอโทษขออภัย เหยียบหัวหมู่เจ้าแล้วบัดนี้ ไผบอกบ่ให้เจ้าลุก เอา กรอกกรอก มีของอยู่นี่บ่
77 27 63
ตุ่มไตตุ่มไตอยู่ แต่คลิปยังบ่ชายปีกใหม่บ่เด้งจนนะคือเฟลา
จ้ะ
ส่งทีเฟลาอีกอ้อย
หบลูหบปลา โจะกอก
เอามาเห็นยัง ไปบังแน่ เดี๋ยว
เปิดไฟฉายส่องแม่
สตางค์กิน
สตางค์ สตางค์ เงินแม่ เฮ้ยแม่
เอา ตัวใด ตัวใด ฮะ
0 เลขใบตูมอ้อยบ่
ตัวใดครับ
70 นี่เลข 7 นี่เลข 0 ขอสามตัวเด้อบัดนี้
ครับ
เคยคนเคยอยู่ อุ๊ย อะไร คันเห็นแล้วก็อุบไว้ก็บอกไป
โอ้ สามขึ้นมายังงามเลยว่ะ สามมาสามแม่นบ่ สาม
ขอสามตัวเน้นๆ เลยครับผม
38
ตามมาเปิดไฟฉายหน่อย
เห็นแล้วแม่นบ่ครับ
เพิ่นก็เห็น โยมก็เห็นคือกัน
บ่
เออ คันเห็นเลยอย่าปากเด้อ อย่าค่อยไปเว้าอยู่พุ้นกะเบิ่งมันตรงกันบ่
ครับ ครับ
ตัวนี้อีหยังนะเนาะเพิ่นเนาะ โยมก็เห็นมั้ง
สีเบิ่งครับพระอาจารย์
สีแดง
สีแดงนั่น ผมเห็นตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวเลขหยังบ่
7
เลข 7 เนาะ
673
แม่น
ผมเห็น
ต้อง
เห็นเลข 3
สามตัวอยู่ไสเนาะบ่
สามตัวอยู่ข้างล่าง แถวเดียวเลย
บ่
บนโดยสอง
แถวเดียว
ลงใต้มาอีกแม่นบ่ตัวนี้บ่
ใช่ ใช่ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้น 6 แล้วก็กลาง 7 แล้วก็ข้างหลัง 3
นี่แม่นบ่
673
ครับ
แถวนั้น
อันนี้ 6 แม่นบ่นี่
ครับ
อัน 1 บ่นี่ เลข 3 อันนี้เลข 7 อะไรนี่เนาะ
637 บ่ครับ
ก็ติด
673 ผมเห็น 673
637 เอาเขียน อาจารย์เห็น 637
ผมเห็นเป็น 83 นะ ตัวใหญ่เลยนะ
37 637
80 83 803 นี่ยังไง
เดี๋ยวเอาตามพระอาจารย์เหรอ เพราะว่าพระอาจารย์คนทำพิธีอะ เดี๋ยวอันนั้นสิว่าหลายโพด
หายไปก่อน
บ่หาย ลบก็บ่หาย
ลบก็บ่หายอยู่คือเก่า
เอาแป้ง
803 จริงๆ ท่านผู้ชม
อย่างนั้น โอ้ เต่ามันออกไปได้ ผมเห็นบ่สนับไปออกทันที
โอ้ ออกก็ออกแต่ลูกตา
โอ้ย ลูกตาไม่ชอบเรียบหยุดเรียบเจริญ
เด็กก็ออกเลยได้ บอกเรียบเจริญ
เยอะแต่
ใบตู้ ใบตู้
บานเฮ้ย
บานเฮ้ย เป็นไงคืออยู่เฮ้ย โอ้ย เป็นไงเอ้ยลุง
อยู่เจริญนะ
ฟันธง
เจริญคลัง
หมดแล้วเด้ บ่ให้ซ้ำ
บ่ให้แล้ว ได้มาซะแล้ว ซ้ำนี่แล้ว เอา เดี๋ยวให้หลวงตาเป็นคนบอก
เอาผู้ใดมีที่ บ่มีเทียนกับไต่ย่างเอาก็ได้เด้อบัด
ครับผม เอาหลวงตา บอกพี่น้องแน่ พี่น้องเบิ่งหลายนี่ ตัวใด
เฉพาะมื้อนี้ตัวใดเนาะ
หลวงตาก็เห็นแต่ 7 กับ 7 70 แต่ว่า 70 นี่เห็นชัดแฮงนะ
70 นี่ชัดแฮง
แม่น
สามตัวเด้อครับ
170 ครับ
170
สามตัว 170 แต่ว่าเลขมันคือหลายตัว
หลายตัว
สรุป
อันนี้
อยู่นี่นะครับ สิมี 170 กับ 70
แม่น
ตอนแรกบอก 77 กับ 27
แม่น ตัวนั้นออกมาก่อนแล้ว 77 เลขสองตัว
ครับ
เน้น 77 กับ 27 นี่
เน้น 77 กับ 27 มันคือหลายตัวครับอาจารย์
ลองเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวมันตกมาเองมันดอก มันก็สิมาสรุปเบิ่งอีก แต่ตอนเทแป้งบ่ทันได้ทานะ
ครับ
บ่ทันได้บายเพิ่นออกมาเลยที ตอนจะมาบ่ทันได้กล้าจับ
สรุปฟันธงให้ที่ 170 กับ 70 แม่นบ่ครับ
แม่น
170 กับ 70 เนาะ ครับ พระอาจารย์ให้งวดนี้เนาะ พระอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ ครับ ครับ ครับ
เขียนไอ้นั่นคือตอนเห็นเนาะ มันหลาย รู้สึกว่ามันหลายตัวเนาะ
มันหลายคน มันมืดอันนี้
นะครับ
เอาเหรียญไป
เออ เอาไปเขียนข้างนอก
ไป เดี๋ยวไปสรุปให้ทางนอกเนาะ หมู่เฮาบัดทีนี้เนาะ สรุปตัวเลขเนาะ
แม่นสิเดิกตัว
ไป
70 สามตัวเลยพระอาจารย์ สามตัวเอาตัวใด ข้างหลังกัน 170 นะครับ
พระอาจารย์นี่คือ เอ้า ให้สามตัว โอ้ น่ะ เน้นตัวใดพระอาจารย์
เน้น 77
มาสรุป
เน้นให้ 77
พระอาจารย์ท่านมองเห็นตัวไหน ผู้เอานะครับ ผู้เป็นคนเอา
ครับ
77 27 70
ปู
56 หลวงตา 56
หลวงตา 56 ได้ตอนแรกคือ 77 กับ 27 นะครับ ครั้งที่ 3 ท่านบอกว่าท่านเห็น 70 นะครับ แล้วก็สามตัวท่านบอกว่า 170 เนาะนะครับ
ครับ นะครับ สรุปตัวเลขให้แล้ว
สรุปแล้ว อันนี้ของหลวงตานะครับ ที่ท่านเห็นนะครับผม
เพิ่นมาเอาอยู่ไส เอาเพิ่นมาเอาอยู่ไส
เอาอยู่ ผี
ตายโหง
ผีตายโหง
เขาบ้านบัวทอง เขาบ้านทุก บางคูน
หลอกชาวบ้านเนาะ
หลอกชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านเขามาใกล้บ่ได้
ค่ะ คือพระอาจารย์ 56 เพิ่นมาเอาตัวเลขครั้งที่สองบ่คะยาย ครั้งที่สอง ครั้งแรก
ครั้งแรกบ่
ครั้งแรก อันนี้มาเอาครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรก มาเอาครั้งแรกได้ 77 เนาะ
ครับ
170 แล้วก็ 27 แล้วก็ 70 ด้วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาเหรียญเนาะค่ะ เหรียญมาลงเอาเนาะ
ครับ เอาแคปเลย แคปเลย แคปเลย
เหรียญเก่า เหรียญสมัยเก่ามาลงเอา ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
หลวงตา 56 เนาะ มาเอาจากผีตายโหงครั้งแรกเนาะ ผีตายโหงจมน้ำนะคะ จมน้ำเด้อ
จ้ะ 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 จ้ะ
ชอบกะจัดมาเป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทาง
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ